สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตารุ่นเล็กนะครับ รุ่นนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ขายหน้าบ้านนะครับ ก็ตัวนี้จะเหมาะนะครับ เพราะว่าขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ ใส่ซาเล้งเนี่ยได้เลยนะครับ ใส่วางบนซาเล้งนะครับ ปิ้งย่าง ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็คือต่อแก๊สอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ สแตนเลสจะเงาๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของ Big Sun นะครับ รุ่น 922 นะครับ เป็นรุ่นเล็กที่สุดของเขานะครับ ก็เปิดกล่องขึ้นมาจะเห็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะเห็นตะแกรงย่างนะครับ เห็นตะแกรงย่างนะครับ เห็น ตัวบิดเปิดแก๊สนะอยู่ด้านขวานะครับ พร้อมใบรับประกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใส่มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีโฟมกันกระแทก นะครับ ตรงที่บิดเปิดแก๊สนะครับ มีสัญลักษณ์ว่าผ่านการตรวจสอบนะครับ โอเค แล้วก็ ยกตะแกรงออกมานะครับ เราจะเห็นเป็นหัวเตาอินฟราเรดนะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือหัวที่1นะครับ ก็จะมีโฟมกันกระแทกอยู่จุดนี้นะครับ1จุด นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะฮะที่ผมชี้กลับข้างกันนะฮะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเตาอีกหนึ่งข้างลักษณะเดียวกันนะครับ เป็นหัวเตาอินฟราเรดนะครับ ก็ก่อนใช้งานนะครับ ให้เอาโฟมออกก่อนนะครับ โฟมกันกระแทกออกก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เนี่ยในเคสที่เปื้อนก็คือยกออกได้นะครับ ยกออกไปล้างได้เลยนะครับ แบบนี้ นะฮะ สำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ดูคลิปนี้เข้าใจเลยนะครับ และใช้เป็นเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เอาออกก่อนนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโฟมกันกระแทกเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะเอาออกได้นะครับ เวลายกออกจากลังนะครับ อันนี้เขาจะปั๊มนูนนะครับ ของแบรนด์ของเขาเองนะครับ ชื่อ Big Sun นะครับ เป็นโลโก้ของเขานะ ก็ ตัวนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกก็คือสำหรับมือใหม่เนี่ยเหมาะมากนะครับ ไม่ ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ในการใช้งานนะครับ ประหยัดแก๊สนะครับ ตัวเล็กที่สำคัญคือปิ้งได้ทุกอย่างนะครับ เป็นเตาไร้ควันชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเติมน้ำลงไปในถาดข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะฮะเติมน้ำลงก่อนนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เติมสัก1นิ้ว1นิ้วเติมลงไปนะครับ แล้วก็ต่อแก๊สเข้ามา แล้วก็บิดเหมือนแก๊สบ้านทั่วไปนะครับ พอไฟติดแล้วเนี่ยหัวเตาอินฟราเรดจะแดงขึ้นนะครับ แดงขึ้นนะครับ ความร้อนจะถูกตีขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็ปิ้งย่างได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะหม่าล่า ลูกชิ้นนะครับ ไส้กรอกปิ้งได้หมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ เป็นเตาอเนกประสงค์มากนะครับ แค่มีขนาดเล็กแค่นี้เองนะครับ ก็เลยคิดว่าเหมาะสำหรับมือใหม่และคนที่ต้องการประหยัดพื้นที่นะครับ ก็น่าใช้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์ 099 นะครับ 286 นะครับ 3083 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ 099 286 3083 นะครับ add ไลน์เสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นรูปม้าสีเขียวนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ว่าต้องการเตาไร้ควันรุ่นเล็กที่สุดนะครับ ชื่อรุ่นบอกชื่อรุ่นเป็น 922 ก็ได้นะครับ ผมจะรู้เองนะครับเป็นชื่อรุ่น 922 นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ